ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีลูกก็มันก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราอาจจะไม่คุ้นชินแหละนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความเหนื่อยความอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะผ่านไปนะครับซึ่งการมีลูกก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตที่ผมคิดว่าก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มี drive ในตัวเองทางเมดพาร์คเองเนี่ยก็มี ทั้งแพทย์ทั้งทีมงานที่เชี่ยวชาญคอยดูแลด้วยใจดูแลอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ คุณพ่อมือใหม่ครับก็คือเพิ่งมีลูกแฝด2คนแรกเลยครับคนแรกชื่อไบรตันอีกคนหนึ่งชื่อบุ๊คลินนะครับชื่อเล่นครับ ตอนนี้ประมาณ8เดือนแล้วครับผมก็กำลังซนแล้วก็กำลัง เริ่มอยากจะเดินอยากจะแบบเล่นอยากจะอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากว่าผมมีลูกแฝดใช่ไหมครับพอเป็นแฝดปุ๊บอะมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าครรภ์เดี่ยวก็เลยคิดว่าจำเป็นที่จะต้องหาเหมือนโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ทั้งเราเชื่อมั่น ช่วงนั้นก็มี list ไว้ค่อนข้างหลายที่นะครับซึ่งเมดพาร์คก็เป็นหนึ่งในที่นั้นจนวันหนึ่งเราได้มีโอกาสมา visit ที่เมดพาร์คเลยใช่ไหมครับแล้วก็มาพูดคุยกับทีมงานแล้วก็ดู Facility นะครับพอดูเสร็จ วันรุ่งขึ้นก็มาจองห้องเลยครับเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวทีมงานแล้วก็ Facility ที่ทางเมดพาร์คมีครับ รู้สึกว่ามันเหมือนโรงแรมมากกว่าโรงพยาบาลเราเหมือนไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นผู้ป่วยละกันแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเรามาเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือความรู้สึกแรกที่เข้ามานะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยครับมันดูปลอดโปร่งมันดูแบบสว่างดูแบบว่ามีพื้นที่เยอะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ทำให้เรารู้สึกมืดมนหรือว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคือผู้ป่วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ หลักๆคือกังวลในสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอมากกว่าเพราะว่าเรายังไม่เคยเป็นพ่อคนแฟนเราก็ยังไม่เคยเป็นแม่คนอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ค่อนข้างประทับใจเป็นพิเศษเลยคือว่า ทีมงานของโรงพยาบาลเมดพาร์คครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์เองพยาบาลทีมงานที่ Front Customer Service อะไรก็แล้วแต่ทุกคนบริการด้วยใจให้บริการดีมากนะครับคือผมเข้ามาที่โรงพยาบาลนี้ด้วยการที่ผมไม่รู้วิธีการเลี้ยงเด็กเลยแต่ว่าทางคุณหมอพยาบาลก็สอนตั้งแต่การ ป้อนนมการเปลี่ยนผ้าอ้อมการอาบน้ำห่อตัว4วันที่อยู่เนี่ยจากการที่เราเป็นคนที่ไม่รู้อะไรกลายเป็นคนที่โอเคเริ่มทำเป็นแล้วนะครับ จะบอกว่าคลิปนี้ทางเมดพาร์คเขาจ้างผมมาพูดนะครับแต่ว่าไม่ได้จ้างด้วยเงินนะแต่ว่าเป็นการจ้างด้วยการดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่วันที่มาฝากครรภ์แล้วก็วันที่คลอดจนกระทั่งวันที่แบบฉีดวัคซีนถึงทุกวันนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.